สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงว่า Collection ใส่อะไรบ้าง โดยผมจะไม่หาเองนะ ผมจะเป็นคนที่แบบซื้อเอาเลย ซื้อใส่ ซื้อใส่ ขี้เกียจไปหาเองนั่นเอง ก็ผมก็จะทำแค่อันที่มันทำแล้วได้กำไรนะ โดยก่อนอื่นถ้าเราจะใส่ Collection ใช่ไหม เมื่อเราเลเวล100แล้ว เราจะมาที่ตัว Weapon Dealer แล้วก็รับ quest หลังจากนั้น ให้เรามา craft ของที่ NPC Chloe ตรงนี้ขอให้ช่วย craft โดย craft อะไร craft อันนี้ครับ เลื่อนมานิดหนึ่ง หาก่อน รู้สึกจะเป็นอันนี้ มันเขียนว่า Luxury Suit Case ก็คือเหมือนเป็นไอเทม quest เอาไปส่ง โดยใช้หินอัปเกรด core medium 10 ก้อน กับ Forge core medium 10 ก้อน craft 1ครั้ง แล้วก็เอาไปส่งที่ NPC Amon เอ้ย Weapon Dealer ตัวขายอาวุธ พอขายเสร็จปุ๊บ พอส่ง quest ให้มันเสร็จปุ๊บ เราก็จะเปิด Collection เมื่อเราเปิด Collection แล้ว เราจะใส่อะไรดี ใส่อะไรลงไปใน Collection ดี โดยเลือกที่หัวข้อ Dungeon ก่อนนะครับ เริ่มแรกมาที่ Lunar Station ใส่อะไรบ้าง ใส่อันนี้ ไทเทเนียม ก็คือผ้าคลุมขั้น G6 นั่นเอง อย่างละ 3 ชิ้น เฉลี่ยแล้วกำไรประมาณ 5M มั้ง ผมไม่แน่ใจราคาเท่าไหร่ แล้วแต่ราคาของในแต่ละช่วงนะ ซึ่งของตีบวกพวก Shadow Tite พวกเนี้ย ที่ผมไม่ได้ใส่เพราะว่ามันขายชิ้นละเกือบล้านไง ซึ่งมันไม่คุ้มกับการเอามาใส่เท่าไหร่ ต่อมาปึ๊บ ระหว่างทาง เลื่อนลงมา มันเขียนว่า Forbidden Island ก็คือดันเข็มทิศ เลื่อนลงมาข้างล่าง ใส่อะไร ใส่แหวน ไอ้นี่ไง แหวนที่ผมบอดได้นะ ที่สามารถ drop ได้ตรงที่ผมบอกว่าผมบอดตรงไหนในคลิปที่แล้วอ่ะ นี่แหละ 10 ชิ้น แล้วก็สร้อยอันเนี้ย 10 ชิ้น ซึ่งสร้อยเนี้ยมันประมาณ 5 ล้าน 10 อันก็ 5 ล้าน 5 อันนี้ประมาณชิ้นละแสน แสนห้า ก็คือประมาณ 7 ล้าน เราจะได้กำไรจากตรงนี้ประมาณ 3 ล้าน ต่อมา Forgotten B to F ก็คือดัน 125 แมลงใส่อะไรบ้าง ก็ใส่แหวน Light Absorb บวก3 Mana Absorb บวก3 แล้วก็สร้อยอันนี้บวก3 ซึ่งเฉลี่ยอันนี้ประมาณ 400,000 450,000 อะไรเงี้ย ก็คือ 4 ล้าน 5 อันนี้อีกอย่างละประมาณ 300,000 2 อันรวมกันประมาณเกือบเกือบ 3 ล้าน แล้วแต่ช่วง บางช่วงก็ถูก บางช่วงก็แพง ก็จะประมาณ 7 ล้านถึง 7 ล้าน 5 ก็ได้กำไรประมาณ 2 ล้าน 5 ถึง 3 ล้าน โดยที่แบบเราไม่หาเองนะ ถ้าเราหาเองเราก็จะได้เงินเยอะขึ้นแบบเต็มๆอะไรอย่างนี้แบบ ต่อมาเป็นคาตาคอปฟอสอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคือดันอะไร น่าจะเป็นดันที่ยังไม่มา เลื่อนมาใส่อะไร ใส่ดอกแดง กับดอกฟ้า เศษฟ้ากับเศษแดง ไอ้999เนี่ยคือ 8 กอง ให้เราซื้อมา 8 กอง เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะดอกแดง ดอกฟ้าไม่ต้องไปสนใจก็ได้ไม่แพงมาก เรามาดูที่ดอกแดงแล้วกัน มาที่หัวข้อ Craft Item Normal Material แล้วก็เลือกเป็น Upgrade Core Price ประมาณ 600,000 600,000 เดี๋ยวดู 3.6 ล้าน 4.8 ล้าน นี่คือต้นทุน ตีไปว่าต้นทุนประมาณ 5 ล้าน ไหนว่า Collection ต้นทุนประมาณ 5 ล้าน เราจะได้ 10 ล้าน ก็คือกำไร 5 ล้าน ต่อมา Panic Cave ก็ใส่เหมือนกัน ช่องละ 8 กอง ได้อีก 10 ล้าน ก็คือได้อีก 5 ล้าน ต่อมา Lava Hellfire อันนี้คือเหมือนดัน 110 นะ ไอชื่อตรงเนี้ย น่าจะเป็นดัน 110 ถ้าผมจำไม่ผิด ก็เป็นดอกแดงกับดอกฟ้าเหมือนกัน ได้ 10 ล้านเท่ากัน Steam Crazy ก็เป็นดอกฟ้ากับดอกแดงเหมือนกัน 10 ล้านเท่ากัน กำไรประมาณ 5 ล้านนะ ถ้าเราซื้อมายัดใส่แบบไม่หาเอง แล้วก็เลื่อนลงมาอีกเรื่อยๆเลย เกือบข้างล่างเลย เกือบล่างสุด ให้เราเลื่อนมาสุดเลย เนี่ยสุดแล้วนะ แบบสุดปุ๊บ มันจะเขียนว่า Echelon Arena น่าจะเป็นแจเขียวมั้ง แล้วก็เลื่อนมาข้างล่าง ดอกแดงกับดอกฟ้าเหมือนกัน ได้อีก 10M ต่อมาอันต่อมาอันนี้ไม่ต้องไปใส่นะ เพราะมันเป็น 9,999 ไม่ใช่ 999 อันนี้ไม่ต้องไปใส่มัน แล้วหลังจากนั้นถัดมาไปที่ World ไปที่แบบ World มันจะเป็นหมายถึงแมปต่างๆ เริ่มที่ Body Ice ใส่อะไรบ้าง ใส่ชุดขั้นบูตินบวก 3 โดยหายังไงง่ายๆ ก็คือเข้าไปที่ช็อปตลาดกลางใช่ไหม แล้วเราก็เลือกอาวุธ อาวุธจะเป็นอาวุธประเภทไหนก็ได้นะ เราก็เลือกประเภทตรงเนี้ยคำว่า type ประเภท เป็น เลื่อนมาหาคำว่าบูติน แล้วเราก็เลือกคำว่าเกรดเป็นบวก 3 มันก็จะมีคนขายไว้เนี่ย 150,000อะไรเงี้ย คือ ถ้าเราซื้อมาทั้งหมดโดยไม่ได้หาเองหรือบวก เราบวกเองไม่คุ้มหรอก คือถ้าเราไม่ได้หาในการ copy เองอะซื้อเอาเฉลี่ยแล้วเราจะได้กำไรประมาณ 10 ล้าน อันเนี้ยนะ จะได้เยอะหน่อย 10 กว่าล้านอะเพราะว่ามันได้ ALZ 20M ต่อมาเป็น Desert Scheme ก็คือดันทะเลทราย ผ้าคลุมผมไม่แนะนำให้ซื้อใส่นะ เพราะว่ามันค่อนข้างแพง มันแทบจะพอดีทุนเลย แบบพอดีกับที่เราจะเปิดได้ ไม่คุ้มยังไม่ต้องทำ ส่วนอันนี้ยังไม่ต้องทำนะ ผมลองทำแล้ว ผมลืมคำนวณว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างแพง ถ้าจะซื้อใส่ 2,000 ชิ้นอะ ต่อมา Potluck ไม่มีนี่หว่า Undead Ground ต่อมาเริ่มที่ Undead Ground ใส่อะไร ใส่ผ้าคลุมไทเทเนียม ซึ่งเฉลี่ยแล้วประมาณไม่กี่ M หรอก ประมาณไม่เกิน 3M ถ้าจำไม่ผิดมั้ง ก็ได้อีก 10M กำไรประมาณ 6 ล้านถึง 7 ล้าน เราก็เลื่อนลงมาอีก ไม่มีแล้ว ก็คือจะมีแค่นี้แหละที่ง่ายๆนะ บางคนก็อาจจะบอกว่าทำไมไม่ใส่ชุดไทเทเนียมด้วย คือถ้าลงไปหาเองในดัน Copy 85 ก็ไม่เป็นไร ก็สามารถเอามาใส่ได้ แต่ถ้าเกิดต้องไปซื้ออ่ะ มันตกชิ้นละล้านไง แล้วมันได้ 20M ก็จริง สมมติชิ้นละล้านใช่ป่ะ 5 เนี่ย 4 ชิ้นก็คือ 20 ล้านแล้ว สมมติ 20 ล้านแล้ว กลายเป็น 25 ล้านอีก ก็คือไม่พอกับที่เราจะได้เปิด Potion of Luck นะ ก็จะมีเท่านี้ครับที่ผมใส่ใน Collection นะ ซึ่งเฉลี่ยแล้วรวมๆเรา ถ้าเราเลเวล 100 เราก็จะได้ M ฟรีเพิ่มมาประมาณ 40 กว่า M เลย โดยเราสามารถปกติคนจะเวล quest ประมาณช่วง1ถึง99 ใช่ไหม เพื่อให้ลบตัวละครได้ใน 7 วัน เราอาจจะทำแบบนี้ก็ได้ ก็คือเล่นให้ถึงเลเวล 100 อ่ะ เป็นเหมือนแบบแยกเป็น ID ไก่อะไรเงี้ยใช่ไหมแบบเรามีหลายๆอีเมล เราทำแบบให้เล่นถึงเลเวล 100 ก็ได้ แล้วเราก็ซื้อพวกเนี้ยเพื่อขยะเนี้ยมาใส่ในคอลเลกชันเราก็จะได้เงินอีก 40M เสมือนกับการเดินฟาร์มอะอะไรนะ แบบเดิน quest ตั้งแต่1ถึง99 อีก1รอบเลย แบบฟรีๆเลย ซึ่งถ้าเราอยากจะลบตัวละครใช่ไหม เราก็เวลให้มันเต็มทั้ง ID ไปก่อน แล้วเราก็เปลี่ยน ID เวลไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ติดต่อให้ GM อะลบตัวละครในอีเมลนั้นให้หน่อย เราก็ให้ผลไปว่าเรานั่นแหละ เราไม่ต้องการตัวละครนั้นแล้วอะไรอย่างนี้เราก็พูดไป เดี๋ยวเขาก็ลบให้ ก็รอนิดหนึ่ง ซึ่งมันก็จะใช้เวลาค่อนข้างไว หมายถึงแบบใช้เวลาหา M ค่อนข้างไวนะ เพราะว่าแค่พอเลเวล 100ปุ๊บ เราก็จะได้ M ฟรีมาอีกประมาณ 40M เลยทีเดียว แป๊บเดียวเอง มีคนขายของที่ใส่ในคอลเลกชันตลอดอยู่แล้ว เพราะจะมีคนบอทมาขายตลอด จุดบอดก็เป็นจุดที่ผมบอกในคลิปที่แล้วนะ บริเวณนี้แนะนำถ้าจะอยากเอาประดับมาใส่คอลเลกชันนะ ตรงนี้ โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับการใส่คอลเลกชันใส่อะไรบ้าง เผื่อใครแบบนั่งหาไม่เจอหาชื่อไม่เจอ อาจจะมาช้าไปหน่อย ผมนึกไม่ค่อยออกแล้วช่วงนี้จะทำคลิปอะไร โอเค สวัสดีครับ